ทุกคนรู้ไหมคะว่าในทุกๆเดือนเนี่ยผู้หญิงจะต้องเสียเงินไปกับการซื้อผ้าอนามัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้กลายเป็นภาระค่าใช้จ่ายของผู้หญิงบางกลุ่ม แต่ว่าประเทศสกอตแลนด์นะคะเขาก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้ค่ะ เขาก็เลยมีการบังคับใช้กฎหมายที่จะแจกผ้าอนามัยฟรีให้กับผู้หญิงทุกคน เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้โมมาเล่าให้ฟังค่ะ กฎหมายแจกผ้าอนามัยฟรีนี้นะคะ เริ่มมาจากคุณโมนิก้าเลนนอนค่ะ สสรัฐสภาสกอตแลนด์เนี่ยเขาได้รับมติอย่างเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ว่าเพิ่งมีการประกาศบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่จะทำให้ผู้หญิงทุกคนทั่วประเทศสามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้ฟรีและเท่าเทียมกัน จากกฎหมายนี้ค่ะทำให้สถานที่ราชการสถานศึกษาและสถานที่สาธารณะต่างๆ จะต้องมีผ้าอนามัยไว้ให้บริการฟรีแก่ประชาชนในห้องน้ำเหมือนกับกระดาษชำระ โดยอยู่ในจุดที่เข้าถึงง่ายเพื่อให้ทั่วถึงมากที่สุด และนอกจากนี้ค่ะยังมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pick Up My Period นะคะที่จะสามารถดาวน์โหลดได้ฟรี เพื่อที่จะช่วยให้เรารู้ว่าจุดแจกผ้าอนามัยที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน และที่สำคัญมีบริการส่งถึงบ้านด้วยนะ จุดมุ่งหมายของกฎหมายนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะจัดการปัญหาภาวะการขาดแคลน หรือว่าการเข้าไม่ถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าโดยปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงเวลาจะต้องไปซื้อผ้าอนามัยต่อเดือนนะคะ จะต้องเสียเงินถึง แปด ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาท จากผลสำรวจเมื่อปี หกสิบเอ็ด โดยยังสกอตที่ทำการสำรวจนักเรียนนักศึกษาในสกอตแลนด์มากกว่า สองพัน คนพบว่า หนึ่งใน สี่ ประสบปัญหาในการเข้าถึงผ้าอนามัยทำให้ในปีนั้นเองรัฐบาลสกอตแลนด์สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นประเทศแรกในโลกที่แจกผ้าอนามัยฟรีให้กับเด็กนักเรียน แต่รู้ไหมคะว่าทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีผู้หญิงอีกมากมายเลยค่ะ ที่ไม่มีเงินมากพอที่จะนำมาซื้อผ้าอนามัยค่ะ เขาก็ใช้สิ่งอื่นๆนะคะ มาทดแทนในราคาที่ถูกกว่ายกตัวอย่างเช่นการนำหนังสือพิมพ์ยัดเข้าไปในถุงเท้าค่ะ หรือแม้กระทั่งคุณแม่บางกลุ่มนะคะ ยอมที่จะไม่ใช้ผ้าอนามัยเพื่อที่อยากจะประหยัดเงินส่วนนี้เอาไว้เป็นค่าอาหารให้ลูก ได้ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกได้ถึงปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆสกอตแลนด์ด้วยที่จะสามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้ฟรีแบบทั่วถึงกันเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับประเทศไทยเองนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ที่จะมีการผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้หญิงทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ ครั้งหน้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ก็อย่าลืมไป follow กันค่ะ ที่สำคัญพูดคุยกับเราได้ง่ายมากผ่านช่องทาง ไลน์ โอ เอ ของ AEC Connect เพียงพิมพ์ at AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ